สวัสดีครับ สวนไผ่แทนคุณนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับผมพามาขุดขุดเหง้าไผ่ซางดำนะครับ เพื่อที่จะเอาไป ขยายเพื่อปลูกเพิ่มจำนวนนะครับผมพอดีผมมีเหง้าที่มัน เกิดผิดที่ผิดทางอยู่ สองสาม เหง้านะครับผมก็เลยวันนี้ผมก็เลยมาจัดการนะครับ ก็คือ เกิดจาก เป็นหน่อที่แทงออกนอกฤดูกาลแล้วก็ เอียงนะครับ แล้วก็ไปเบียด ลำอื่นอยู่นะครับ ซึ่ง มันอยู่ไม่ถูกที่ก็เลยคิดว่าจะเคลียร์ลำออกก็เลยถือโอกาส มาขุดนะครับ เอาเหง้านะครับผม ก็เลยจะถือโอกาสนะครับ มาอธิบายเรื่องเหง้า ของไผ่นะครับ ที่เราจะขุดเหง้านะครับ ว่าแต่ละเหง้าที่เราจะมาปลูกเนี่ยควรจะมีลักษณะยังไงบ้างนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ขอยกตัวอย่างเหง้าไผ่ซางดำแล้วกันเนาะเพราะว่ามี วัตถุดิบในมือนะครับผมเดี๋ยวได้ดูกันนะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้ มาจำนวนสี่เหง้านะครับ เพราะว่า ขุดง่ายนะครับ ก็คือหักหักออกนิดนึงก็ใช้ มีดแซะก็ออกนะครับผมไม่ได้ขุดอันนี้ครับเดี๋ยวจะอธิบายเหง้าที่สมบูรณ์ที่สุดก่อนนะครับผมเหง้านี้นะครับ ก็ที่บอกว่าสมบูรณ์นะครับ เพราะว่า ผมมีการตัดนะครับ แล้วก็เตรียมไปแล้วนะครับ เตรียมเตรียมลำยอดไปแล้วนะครับ เพราะว่ากะว่าจะเอาแน่ๆนะครับผม ที่บอกว่าเป็นเหง้าที่สมบูรณ์เพราะว่า ด้วยหนึ่งนะครับ เหง้าที่สมบูรณ์ที่พร้อมที่จะไปเติบโตนะครับ ก็คือประกอบด้วย ตาหน่อนะครับ ที่สมบูรณ์นะครับ พร้อมที่จะ เติบโตเป็นหน่อต่อไปนะครับ อันนี้มีสองฝั่งเลยนะครับผม ไม่มีช้ำเสียหายนะครับผม แล้วก็ระบบรากนะครับ ก็พร้อมไปแทง เหง้านี้นะครับ เป็นเหง้าที่ ไม่ไม่อ่อนไม่แก่เกินไปนะครับ เพราะว่าเกิดในปีที่แล้วนะครับผม นะครับ ส่วนเหง้าอื่นๆนะครับ ก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน อย่างเช่นเหง้านี้นะครับ นี่นะครับ ก็มีตาเหง้านะครับ ที่สมบูรณ์นะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่จะขยาย พันธุ์ด้วยวิธีการ ชำเหง้านะครับ ก็ต้อง ดูเรียนรู้วิธีที่จะดูลักษณะของตาหน่อนะครับผมที่ได้มาหรือว่าไปขุดมานะครับผมเพราะถ้าตาหน่อเขา เสียหายนะครับ มันก็ อันอาจจะไม่ตายนะครับ แต่ว่ามันอาจจะโตช้านะครับผม อย่างเหง้านี้นะครับก็ นะครับ มีตา ทั้งสองฝั่งนะครับ ตาหน่อนะครับ กี่อันนี้กิ่งประมาณนิ้วครึ่งกับสองนิ้วนะครับ แต่ตัวนี้จะใหญ่หน่อยนะครับ ประมาณ สองถึงสาม นิ้วนะครับ ส่วนเหง้านี้นะครับผม วันนี้เหง้าใหญ่หน่อยนะครับ โอเค นะครับ ที่ผมจะขยายเพราะว่าไผ่ซางดำนะครับลำมาค่อนข้างที่จะสวยนะครับผม ก็เลยคิดว่าจะ ขยายจำนวนเพิ่มในแปลงนะครับ ก็สำหรับการเลือกเหง้าไผ่นะครับมาปลูกนะครับก็ นำไปปรับใช้ได้กับเหง้า ทุกประเภทนะครับเหง้าของไผ่ทุกทุกชนิดนะครับผม ที่ใช้การขุดเหง้านะครับ ก็มี ลักษณะที่ อายุของเหง้าไม่แก่หรืออ่อนจนเกินไปนะครับภายใน หนึ่งถึงสอง ปีนะครับผมแล้วก็ ตัวลักษณะของเหง้าที่ขุดนะครับ ต้องสังเกตว่ามีตาหน่อนะครับที่สมบูรณ์ หรือไม่นะครับผมแล้วก็มีตาหน่อที่พร้อมที่จะเติบโตนะครับ ก็ แค่นี้ก็พอที่จะ เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับก่อนที่เราจะนำเหง้าไผ่นะครับที่ได้มา มาชำนะครับเพื่อเจริญเติบโตต่อไปนะครับวันนี้ผมสวนไผ่แทนคุณนะครับผมก็ มี คลิปของการเลือกเหง้าไผ่ซางดำแล้วก็การขยายวิธีการด้วยการปลูก ปลูกด้วยการชำเหง้านะครับ เดี๋ยวผมก็จะเย็นนี้ผมก็จะไปแช่น้ำยาเร่งรากสักหน่อยแล้วก็ ชำลงในตะกร้าก่อนนะครับผมสัก สองสามอาทิตย์ค่อยเอามาปลูกนะครับผมก็น่าจะเติบโตดีช่วงนั้นก็ฝนน่าจะมาพอดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวนไผ่แทนคุณก็ต้องขอบคุณนะครับที่ติดตามชมคลิป การเลือก เหง้ามาปลูกนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ